กฎหมายสมรสเท่าเทียมใช้บังคับอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อมอบสิทธิ์ให้กับบุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ จดทะเบียนสมรสได้อย่างเท่าเทียมหญิงชาย แต่คนบางส่วนก็ยังมีอคติกับเรื่องนี้
รอคอยกันมานานค่ะในเรื่องที่จะมีสมรสเท่าเทียมก็คือตอนแรกอะเดิมทีก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ในเมื่อพอเราคบกันมาเนี่ยมันจะมีปัญหาทางสังคมชุมชนเนี่ยที่จะไม่เข้าใจในคู่ของเรา
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดเวทีสาธารณะสมรสเท่าเทียมกับมุมมองที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อรับฟังเสียงจากทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพ
สสส ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชน นักวิชาการ แล้วก็ภาคประชาสังคมเนี่ยได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเพื่อหาแนวทางการทำงานต่อไปในอนาคต สสส ได้สนับสนุนนักวิชาการ แล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคมหลายทีมนะคะ ที่จะทำให้เกิดงานวิชาการเพื่อมาสนับสนุนการขับเคลื่อนพรบสมรสเท่าเทียม แล้วก็งานวิชาการที่สะท้อนถึงสถานการณ์อื่นๆของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ แต่ความจริงแล้วเนี่ยในงานวิจัยบางชิ้นก็พบว่ายังมีอคติของคนในสังคมอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ที่รู้สึกว่าไม่ยอมรับ แล้วก็มองเห็นว่าโลกนี้มีเพียงชายกับหญิงนะคะ สสส ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที ไอ คิว เอ็น พลัส นะคะ ในเรื่องสุขภาวะ การจะมีสุขภาพ สุขภาวะที่ดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องมีการคุ้มครองพูดถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็การเข้าถึงบริการต่างๆ อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันค่ะ
การเปิดเวทีครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการฟังเสียงของภาคประชาสังคม ว่าต้องการให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมออกมาในรูปแบบใด เพื่อนำมาทำความเข้าใจกับสังคมให้มากขึ้น
ช่วงระหว่างที่เรารู้ว่ามีการพัฒนาการของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจนะครับทัศนคติของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมหลักๆสามกลุ่มก็คือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมแล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือประชาชนครับเราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาใช้ในการออกแบบเพื่อขับเคลื่อนกฎหมายสมรสเท่าเทียมต่อไปในอนาคตจริงๆโครงการเนี่ยวางแผนระยะยาวว่าจะมีเฟสแรกนะครับแล้วก็เฟสที่สองเราจะทำหน้าที่หลักในการอย่างที่บอกไปแล้วก็คือรวบรวมความคิดเห็นก่อน
โดยต่อจากนี้จะมีการขับเคลื่อนกฎหมายรองรับอัตลักษณ์ทางเพศและกฎหมายขจัดการเลือกปฏิบัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมให้มากขึ้น
ตอนนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมนะฮะรออีกกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเพื่อทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยสมบูรณ์แบบอย่างเต็มที่นะฮะก็คือกฎหมายการรับรองเพศสภาพหรือเปลี่ยนคำนำหน้านามเพื่อที่จะทำให้การมีบุตรเนี่ยนะฮะสมบูรณ์แบบอันดับแรกเลยนะครับกฎหมายหลังจากที่บังคับใช้วันที่ยี่สิบสามมกราคมก็ทำให้บุคคลที่นิยามตัวเองเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะฮะได้กฎหมายรับรองในการใช้ชีวิตคู่หรือว่าสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับสวัสดิการนะฮะหรือหลักประกันในชีวิตเช่นเรื่องของการ แบ่งทรัพย์สินทางมรดกนะครับทำธุรกรรมร่วมกันนะการมอบอำนาจในการที่จะรักษาพยาบาลนะครับการมีบุตรบุญธรรม
พอได้มีการได้มีการขับเคลื่อนในเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยยิ่งขึ้นแล้วพอมันเกิดขึ้นมาจริงๆก็ความรู้สึกมันก็มันก็ฟูขึ้นมาแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรามันดูเติมเต็มมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตคู่ของเราอะค่ะ
เป็นเรื่องความมั่นคงก็ก็รู้สึกว่ามันมันมั่นคงกว่าเดิมนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราสร้างกันมาเนี่ยมันรู้สึกมั่นคงยิ่งขึ้น
ความรู้สึกไงคะในความรู้สึกที่เท่าเทียมและเสมอกับคนอื่นๆที่ที่เป็นคู่รักกันที่มุมมองที่คนอื่นเขามองว่าไม่สามารถเป็นคู่สมรสกันได้อยู่ด้วยอยู่กินด้วยกันไม่ได้เนี่ยก็ลบอคตินั้นๆของคนในชุมชนไปแล้วก็ทำให้เราให้รู้ว่าวันเนี้ยเราก็คือหนึ่งคู่ในชุมชนที่สามารถอยู่ใช้ชีวิตคู่กันได้อย่างมีความสุขได้ด้วยกฎหมายฉบับเนี้ยค่ะ
นอกจากนี้ในเวทีเสวนายังได้ยกปัญหาของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งต้องเผชิญก่อนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียม มาพูดคุยแลกเปลี่ยน เพื่อหาทางออกและร่วมกันผลักดันข้อเสนอต่างๆให้เกิดผลสัมฤทธิ์ สี่ข้อเสนอจากการเปิดเวทีเสวนาของสสสและภาคีเครือข่าย จะนำไปสู่การขับเคลื่อน เพื่อทำให้การบังคับใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดย สี่ ข้อเสนอเพื่อพัฒนากฎหมายสมรสเท่าเทียมคือ หนึ่ง สร้างความเข้าใจกับประชาชน ให้เข้าใจแนวคิดความหลากหลายทางเพศ สอง พัฒนาบริการ และสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ การเงินและกฎหมายได้ง่ายขึ้น สาม ออกกฎหมายรองรับเพิ่มเติมเช่น คำนำหน้า และ สี่ ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาให้ครอบคลุมเรื่องเพศศึกษาและความเท่าเทียมทางเพศ เพื่อก้าวต่อไปของการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ